ควรพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำหรือฝายทดน้ำบริเวณต้นลำน้ำชี และตามลำน้ำสาขาต่างๆของลำน้ำชี เพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือราษฎรหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ที่จะเป็นอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีเดิมให้สามารถมีน้ำทำการเพาะปลูก ได้ทั้งในระยะฤดูฝนฤดูแล้ง และมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดปี พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานไว้เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แสดงถึงความรักความห่วงใยที่ทรงมีต่อราษฎร
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ ทรงทราบปัญหานะครับจึงได้พระราชดำริให้ทางกรมชลประทานไปน้อมนำพระราชดำริตรงนี้ในการที่ไปพิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำในลำน้ำชีหรือลำน้ำสาขาที่เป็นอ่างขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับจึงทำให้เกิดโครงการอ่างเก็บน้ำยางนาดีและอ่างเก็บน้ำชีบนซึ่งอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็คืออ่างยางนาดีในอดีตนั่นเองนะครับอ่างเก็บน้ำยางนาดีนะครับก็เป็นลักษณะการที่เราก่อสร้างตัวเขื่อนปิดกั้นลำน้ำชีก็ลักษณะตัวเขื่อนก็จะเป็นเขื่อนดินเป็นชนิดแบบเขาเรียกโซนไทยนะครับแล้วก็มีความยาวตัวเขื่อนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เมตรมีความสูงประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรมีอาคารประกอบสองแห่งก็คืออาคารระบายน้ำล้นสามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีอาคารระบายน้ำลงลำน้ำเดิมที่สามารถระบายน้ำได้สูงสุดประมาณสัก สี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหลังจากที่ตัวเขื่อนแล้วเสร็จเนี่ยเราจะมีปริมาณน้ำเก็บกักประมาณ เจ็ดสิบจุดสองหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรเราจะสามารถช่วยเป็นแหล่งน้ำต้นทุนของลำน้ำชีเพื่อส่งน้ำ ให้กับพื้นที่รับประโยชน์ได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่ในฤดูฝนแล้วก็อีก สามหมื่น ไร่ในฤดูแล้งนะครับ
หนองน้ำธรรมชาติสามารถที่จะพัฒนาเป็นแก้มลิงเก็บกักสองฝั่งลำน้ำสาขาของลำน้ำชี อย่างเช่น โครงการแก้มลิงบึงนกโง่พร้อมอาคารประกอบตำบลศรีสำราญอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสองฝั่งลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ก่อเกิดประโยชน์สุขกับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
แต่ก่อนบึงนกโง่เป็นหนองน้ำธรรมชาติไม่มีคันดินล้อมรอบชาวบ้านก็อาศัยน้ำฝนน้ำฝนก็ไม่ไม่พอใช้นะครับเพราะว่าไม่มีที่กักเก็บพอน้ำหลากมาก็ท่วม พอน้ำลดก็แล้งความลำบากของชาวบ้านลำบากมากครับแต่ก่อนชาวบ้านก็ทำนาก็อาศัยน้ำฝนบึงนกโง่ไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ทำการเกษตรได้พระองค์ท่านเล็งเห็นความสำคัญของชาวบ้านเห็นชุมชนเดือดร้อนท่านก็เล็งเห็นแล้วก็มอบโครงการดีๆให้กับชุมชนชุมชนรู้สึกซาบซึ้งมากเศรษฐกิจดีนะครับเพราะว่า แต่ก่อนจะทำนาได้แค่ฤดูเดียวนะครับพอมีโครงการพัฒนาแก้มลิงบึงนกโง่นะครับ เกษตรกรสามารถทำพืชฤดูแล้งได้รู้สึกภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับเหมือนฟ้าประทานนะครับที่พระองค์ท่าน รัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านก็ติดตามโครงการนะครับแล้วก็มอบโครงการ นี้ดีมากๆเลยครับดีใจแทนชาวบ้านครับ